นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพะปะปะสะอะการะนังกุสะละสุปะสัมปะทา สัจิสตวะปิโญทัพวนังเอตังพุทธ,ธนะสัสนังสักกะจังธัมโมโตตโพตีโอกาสต่อไปนี้จะได้สแสดงธรรมเทศนาขอทานทั้งหลายจงตั้งใจฟังเกิดความเคารพก็จะได้พัฒนาตา,ามสมควรแก่เวลาืันนี้ทางพระอาจารย์อุทัยสวียงไท เจ้าที่การวัดสวนกาได้จัดงานรอพระพุทธหูขึ้นมาโดยปินประธานทางฝ่ายสงฆ์แม่นยาทาใหญ่มหาบุญมาสิมพคมประธานศูนย์กลางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งสปเปรลาวแต่บันนี้เดืองด้วยเข็นมีภารกิจอันจำเป็นมาบ่ได้ก็เลยได้เหมาะไป พระจันย์ใหญ่บุญส่วนพันธวงศ์หองประธานูนยนกลางองค si <h> ์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งสปปลาวท้งเป็นประธานองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แลก็รู้กจันได้เทศนาทีแทนเป็นประธานในปัณนี้พร้อมด้วยพระเทลานุเทละฝ่ายสารวัตรนำโดยกลุ่มบริษัทบางชัดโดยเมนฐานพงใจ ในสนะเสนาพร้อมด้วยอยาติพี่น้องทั้งเมื่อทีด้มมรบวมในวันนี้ือว่าเป็นการเห็นบุญขังยิงใหญ่เป็นประวัติศาสตร์ของอาเมืองนาชยทองที่ได้จัดพีธีรอพระโสดาเพื่อาจจงรอด้วยเงินนี่ี่ว่าเป็นอีมิไม้ออนดีที่จะได้ปฏิสถาน ู่ในสถานที่แห่งนี้เพื่อให้ออกตนญาติโยมได้มาสักการะบูชาและก็สถานที่แห่งนี้ก็แม่นจะเป็นแห่งหนึ่งที่จะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมอีปัสนากรรมฐานของเมืองนาเจทองเพราะฉะนั้นจึงเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่ทางสาวเมืองนาเจทองได้รับในที่นี้โดยเฉพาะแม่นกลุ่มพลทองเพราะฉะนั้น การรอพระพุทธหูปในที่นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าพระพุทธโูปที่หอรอแล้วนี้สดปรปฏิสถานอยู่สถานที่แห่งนี้ถือว่าพุทธโูปหลังเก่าก็จะเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งที่ให้ชาวเอาได้มาสักการะบูชาลายหอยปีลายพันปี ก็ยังจะตั้งอยู่สถานทีน่นี้อิงจากบอกว่าการเหตบุญในพุทธศาสนาหันคือว่าบบศูนเนาะบบศูนเป่าเนาะได้กำไรอยู่ตะลอดเวลาเพราะว่าบุญดังกล่าวาทีห่าธรรมนี้มันจะเพิ่มพูนบตระมีธรรมถ้าแก่จนะพาต่อศรัทธาเนาะและก็ให้แก่ศิษย์สนิธินะ์ลูกหลานออกตนยัดโยม ที่ได้มาสกัลละบูชาฉะนั้นจึงเป็นปุญเป็นกุศลอย่างยิ่งดังคำสอนะูุทธเจ้าที่ได้เบาว่าสัพพาปัสสะอาการนังอุสสรสุปสัมปทาสาจิตตะปริโยตปะนังซึ่งแปลเป็นภาษาลาวว่าคนเฮาเนี่ยปเฮ็ดบาปทั้งตัวนะคะพากันสางกุศลอยุดตลอดเวลาพิเศษเลยแมนข้อที่สามสำรักจิตให ท้องตนให้ขอาสะอาดข้อที่หนึง่งคันว่าโพเหตนบาปทั้งปวงเข้าเสิเหตุหยัางก็หมายถึงว่าเหตุแต่บุญเหตุแต่กุศลเหตุบุญเหตุยังไดเน,นลักครรมซอพุธเจ้าวิเหตุบุญเติบุญใหญ่ๆมีสามอย่างอันที่หนึง่งเบุญจากการไห้ทานอันที่สอง ได้บุญจากการทักษาศีลและอันที่สามได้บุญจากการเจริญสมาธิภาวนาเกนวบาปปฏิบัติธรรมที่บุญตัวนี้เอาเ้าสิได้ปศนเมือนี้เขาได้บุญขอที่หนึ่งอยากการให้ทานมือนีเขาทานอย่างเนาะพระอาจารย์อูไทยได้ประกาศไปหล่ศรัทธาไ้ทานเงินทานปัจจัย เงินสดที่จะมารอพระพุทธภูมินาบางบางทางก็หลายกิโลบางทางก็เป็นปา่านี้เอินว่าเฮาเอา,เอาห้ทานเออทานที่จะมารอพุทธภูมินี่หายสยสดอดงามเป็นว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิง่งอยากเว้าว่าทั้งบริษัทบางกัดโดยเฉพาะการพงไายศายสนาสายสาเซนานี้เป็น บคุคคลหนึ่งที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาอันแห่งกล้าเพิ่นไดสังสาพัฒนาวัดววาพุทธศาสนาไดสังวัดสังพุทธหูสังคงเทียนหล้ลอย่างหาแก่วัดบวาพุทธศาสนาในพิเศษเนาะปีกอนมันก็เดสังเ็นว่าพระเจ้าไซเสียถาไปพุทธิสถานเป็นอนุสาวรีย์ย่อัจจะปืไให ซาลาวหาได้ไปเยี่ยมยามไปท่องเที่ยวไปสักการะบูชานี่เธอว่าหาได้ยากบุกคคลที่จะเข้าใจในพุทธศาสนาบุคคลที่จะเสียสละปัจจัยเพื่อส่วนร่วมบุคคลที่จะมีศรัทธาเหลื่อมแส้แห่งกางต่อประสงค์องค์พระเจา้าเพราะฉะนั้นบุญดังกล่าวที่ทานทำนี้มันจะมาอยู่หนุนให้เฮาได้มีความจเจริญงอกงามไพบูร ทีพกกระสอบมั่นคงอยู่ตลอดเวลาทธเจ้าจางจริงว่าการให้ทานในครั้งนี้มันจะเป็นผลให้เฮามีความมั่นคงในพกกรัพอ์ในตอนหนัฉะนั้นอีจการงานของเขาจะเริ่มพุงเพลองอยู่ตลอดเวลาย่อนผลย่อนผลบุญที่เฮาทำในแต่ละแต่ละครั้งแต่ละครั้งนั้นจะส่งไปหเห้นีามีความ เกิดว่าจเจริญงอกงามในนาทีการงานในธุรกิจของเทาจะเจริญทุงเรืองบุญดังก้าวในนั้นะเป็ดคำไปสู่สมเฮาหันเฮาจึงมีแบบพวกคาซั์บันคงออทุกเนะบอร์นี้เบใหญ่หอว่านางวีสาขานาะงวีสาขาไปอยู่น้ำปูเนาะไปะอยู่น้ำปูแล้วมีเบอร์หนึ่งมีประสงค์ไปบินทบาก แต่ปู่นโปใสเรานั่งพิสาาว่าปูหากินบุญเก่าเนาะหมายถึงว่าปูหันเป็นเศรษฐีมีเงินมีคำแต่ว่าบุหดบุญต่อเกิอว่ากินกินคลองเก่านะสรุปว่าคลองเก่าในทีน่นี้ที่นั่งพิสาคกาบอาให้มันบุญที่เขาทับมาแต่ศาสตร์ก่อนแล้วไอ้เห็ดไอ้เฮาหันมีเงินมีคำกบกศั์ในศาสตร์ปัจจุบันแต่ว่า าบทําบุญต่อบุเหตบุญบัวหายทานบวสาสีนบก็จะเลยเมตตาภาวนาบุญเหล่านั้นก็จะเบิดแต่ในชาตินี้ชาติต่อไปหาก็จะบวได้เพราะฉะนั้นทานพงไสพร้อมเรือคณะได้ทำนี้หมายถึงว่าเอาบุญตอบุญบุญที่ได้ในชาติแล้วให้เขาเจริญงงงามในชาตินี้แต่ก็ยังต่อบุญอีกให้งอกงามเจริญไปในอีกตอนนะนี่เอนว่าแจ่มบ่มดเปลี่ยนจากเ่อจิ่งทีฮาได้มาเพราะฉะนั้นจริงว่า ธุรกิจของเขาร่ะจึงเริญงอกงามขึ้นย้อนพ้นบุญอันนี้ได้นอกจากหาเข้าขอใจจังสั้นพั่นว่าการทําบุญจากการให้ทานพั่นว่าเ้าบูเห็นบาปทั้งพวงขอที่สองเลยบอทำกุศลให้ทึงพ่อกุศลในหลักคำสอนพุทธศาสนาแต่มีหลายอย่างจากเ่าว่ากุศลกรรมบทสิบหมายถึงว่ากุศลกรรมบทสิบนี้กายสาม ว่าจีสี่นษสามถึงว่าการปฏิบัติทางกายสามอย่างและการปฏิบัติทางวาจาสี่อย่างและการปฏิบัติทางใจสามอย่างหมยถึงว่าข้อย่อๆว่าอักษากายอักษาวาจาอักษาจิตใจให้บริสุทธิ์พุทธองการที่จะหักซากายอักษาวาจาสักาจิตใจให้บริสุทธิ์พุทธองเกิดจากขอที่สามว่ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ การชำระจิตใจแห่บริสุทธิ์หมายถึงต้องได้ปฏิบัติเพกสมาธิอิปัสสนากรรมฐานเนาะการเพิกสมาธิอิปัสสนากรรมฐานเตสหา,าจิตใจเฮานิ่งเป็นสมาธิเยใหาจิตใจห้ามบันคงเยสหาจิตใจห้ามบริสุทธิ์อ่งอ,องใสขาวสะอาดเนาะในเมื่อจิตใจห้ามบริสุทธิ์่องใสขาสะอาดแล้วมันก็นจะต่อเนื่องว่าว่ารักษากายก็ง่ายรักษาวาจายก็สบาย รักษาจิตใจก็บริสุทธิ์บันคงอันนี้จริงว่าหลักสําคัญคําสอนของพระเจ้าสามอย่างจริงมันเน้นทีว่าการําระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์เมื่อใดจิตใจเข้าสะอาดบริสุทธิ์เมื่อนั้นพามีความสุขเกิดขึ้นทางใจจิตใจเขาก็ดีจิตใจเขาก็งามที่เกินมาเป็นบุญบุญคือความดีความงามเพราะฉะนั้นเมื่อนี้ผู้ที่จะมาให้บุญก็ลลวนแล้วผู้เป็นผู้ที่มี คิตใจดีจิตใจงามประกอบด้วยกุศลประกอบด้วยเอนว่าบุญที่เฮาเตรียมพร้อมมาเพราะฉะนั้นบุญที่เฮาทําในมื้อน,นีอ้ที่ใจได้หลายบุญที่ใจได้อันนี้ทรงหลายมีอยู่สามอย่าง1นเลยแม่นวัตุสมบัติทั้งพร้อมด้วยวัตถุเมืนน่อนี้ทานทั้งหลายเตรียมพร้อมวัตถุมาพร้อมทุกอย่างทั้งเงินและคาที่จะมารอคือว่าสมบุญแบบบุญได้ทีหนึ่ง ุ่ที่สองเจตนาสมบัติความตั้งอกตั้งใจเจตนาตั้งใจมาหลายเดือนหลายปีหลายเหมือหลายวันบาซิมาลเ้ากรปงนี้ก็ะเทว่าสมความตั้งใจสมเจตนาดังหมายอิตธิอมพุลิสุ์ปุ่นโก็เกิดขึ้นอันที่สองปุ่นที่สามปฏิกหกสมบัติผู้ฮับคือผสมองค์ข้าเจ้าเมื่อนี้มีญาติใหญ่บุญส่วนพันตะวงศ์ ้องประธานศูนย์กลางองค์การพุทธศาสนาสัมพันย์งห่งสปเราพร้อมด้วยคณะสงฆ์ล้วนแต่เป็นผูน้ที่มีศีลมีธรรมมีความบริสุทธิ์พุทธองมีความเหลื่อมใสศรัทธาและมีความปฏิบัติปฏิบัติสอบต่อกิจวัวรต่างๆนี่บุญก็จะได้อันที่สามเพราะฉะนั้นเมื่อนี้ในนามคณะสงฆ์อน่อยหรืออัตมาจึงขออนุโมทนาบุญน,นำาก่ภาพแก่ศรัทธาทั้งหลายในเมื่อนี้ ที่มารอพระเงินในมนี้กับพะให้มีความสุขความจเจริญปรารถนาสิ่งดใดก็หายได้ดั่งความมักความปรารถนาถ้าเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยสัมามธิดังพระปรีวาดังนี้รัตตันตยานุภาเวนะขออำนาจพระจงปกป้องพี่นองทุกทีทุกโศกโรกภัยแก่ฮาวี ขอจองมีอายุยืนนานยึดมนันลกธรรมองค์สามพุทธ,ธาทานศีลภาวนายึดเป็นแก่นสารไอเด็กขอเติมึึ่งมาพลนิพพานทุกทานทุกคนทุกองค์เธอส,ส,ส,สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเดคกาอเมตตาธรรมอันสูงของประเดชพระคุณพระันใย่สีทนสยวงศรน คณะบริหารงานประจำศูนย์การอบสอหัวหน้ากรรมธิการเผยเพรศีลธรรมวิปัสนากรรมฐานศูนย์กลางเจัาที่การวัดปานาคูณน้อยในเมตตาสแสดงพระัรมเทศนา